โอเคครับผมวันนะครับ วันนี้เราจะมาแจกโค้ดนะครับอืมแจกโค้ดอีกแล้ว นี่ที่จะมาแจกก็เป็นเกม Anime Fighting Simulator นะครับอืมวันนี้มี สิบหก โค้ดนะครับ เป็นโค้ดที่ได้ไอชิกระกับ ห้าร้อย เยนเนาะ ห้าร้อย เยนประมาณ หนึ่ง สอง สาม ห้า โค้ด แล้วก็ชิกระประมาณ สิบเอ็ด โค้ด โอเคเดี๋ยวดูโค้ดแรกกันเลย ใส่ไหนวะ เออ ตรงนี้ อืมจำได้จำได้ อืมเอ้ยก๊อปวางละ นี่นะครับ มันจะได้เหรียญชิกระเนาะ ผมจำไม่ได้ว่าได้เท่าไหร่นะ แต่ผมใส่ไปแล้วแหละ นี่นะครับ ใส่ตามเลยนะ ใส่ตามเลยเนาะ ถ้าใส่ไม่ทันก็ stop คลิปเอาเนาะ โค้ดต่อไปครับ มีอยู่ สิบหก โค้ดนะครับวันนี้ เยอะเกินนะเออเยอะเกิน <laughs> นี่ครับ โอ้โห ยาวเกิน อ่า ใส่กันยัง ใส่กันยัง ใส่แล้วก็ไปกันต่อ ผมใส่ไปแล้วนะ ผมใส่ไปหมดแล้ว โอเค โค้ดที่สาม มันจะมี สิบเอ็ด โค้ดนะครับ ที่ได้เหรียญชิการะเนาะ มัน มันได้มาประมาณ สองหมื่น นี่แหละ ผมใช้จนเหลือประมาณ ผมใช้จนเหลือประมาณ หนึ่งหมื่น แล้วเนาะ ผมไปสุ่มนั้น เอ้ย ได้ประมาณ หมื่นห้าพัน ดิ ประมาณนั่นแหละ อ่ะ ถึงโค้ดไหนแล้วเนี่ย โค้ดที่สี่ป่ะ อ่า โค้ดที่สี่ นี่นะครับ ตามนี้เลยเนาะ โอเค ผมว่าได้ประมาณพันนิดๆอะแต่ละโค้ดนะ ผมว่านะ ประมาณนั้นแหละ คิดว่า ผมก็ใส่ไปแล้วเช่นกัน เช่นเดิม เช่นเดิม เช่นกันนะ อืม โค้ดต่อไป โค้ดที่ห้า เป็นโค้ดนี้นะครับ นี่ โอเค โค้ดสั้นๆ ได้ใจความ ผมใส่ไปแล้วเหมือนกัน โอเคนะครับ ก่อนที่ไปโค้ดต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อืม ขอสักวันคลิปนี้เราสักยี่สิบไลค์ <laughs> นะครับ นี่ครับ โค้ดต่อไป นี่ ใส่เลยนะครับ ผมใส่แล้ว เหมือนเดิม ว้าว ว้าว สามร้อย สามร้อยไลค์ <laughs> โค้ดต่อไป นี่เลย ตามเลยนะครับ ผมก็วางเนาะ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครใส่ไม่ทันก็ stop คลิปเอาเนาะ โค้ดต่อไปนะครับ เยอะเกินอะโค้ดอะ เอาแบบหามาแบบที่มันใช้ได้นะครับ ทุกโค้ดใช้ได้หมดเลยนะครับ ทุกโค้ดใช้ได้หมดเลย ถ้าใช้ไม่ได้ก็น่าจะหมดอายุนะครับ แต่วันนี้เป็นวันที่สิบห้าเนาะ ผมยังใช้ได้อยู่อะ สิบห้าเดือนหก ผมก็ยังใช้ได้อยู่ อ้าว โค้ดไหนเนี่ย โค้ดนี้ปะอ่า ต่อไปโค้ดที่เก้านะครับ นี่เลย โอเคผมก็ใส่ไปแล้วเช่นเดิม เช่นกันเหมือนเดิมเจ๊ต่อไปโค้ดที่สิบ โค้ดที่สิบนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนฟิลซะหน่อย อ่า ไปไว้ใต้ต้นไม้ <laughs> มีลีลาซะด้วย <laughs> นี่นะครับโค้ดที่สิบ ใส่ตามเลยเนาะ ถ่ายไป ถ่ายไป ผมก็ใช้ไปแล้ว อืม ใช้ได้ ถ้ามันขึ้นเมื่อกี้แสดงว่ามันใช้ได้นะครับ อืม ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันแหละเกมเนี้ย ว่าจะลองกลับมาเล่น ไม่ได้กลับเล่น ว่าจะลองมาเล่นเนี่ย นี่นะครับ โค้ดต่อไป โค้ดที่เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โค้ดที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ จะเป็นโค้ดสุดท้ายที่ได้ ชิกะระนะครับ เหรียญชิกะระเนาะ ต่อไปจะเป็น โค้ดที่ได้เงินล้วนๆนะครับ เงินเยน โค้ดหนึ่งก็ได้ห้าร้อยเยนเนาะ มีประมาณห้าโค้ดก็ได้สองพันห้าร้อยนะครับ เยอะเกินอ่ะ อืม นี่นะครับ โอ้โค้ดสั้นเลยโค้ดเนี้ย ได้ห้าร้อยเยนนะครับ ต่อไป โค้ดนี้ อ่า นี่เลย เอาไปเลยนะครับ เอาไปเลย ของฟรีๆ ใครๆก็ชอบใช่ไหม อืม ไหนๆก็ชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์ผมนะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืม กดไลค์ไม่ได้ตังค์นะครับ จะได้กำลังใจเนาะ ต่อไปโค้ดนี้ อ่า เอ้ย ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย โค้ดเนี่ย เฮ้ย ใครเนี่ย เฮ้ย ฟันผมเฉยดีนะ safe zone อ่า นะครับ เอาไปเลย เนี่ย อืม ใส่เลยนะครับ ใส่เลย อย่าลืมนะครับ ถ้าใส่ใครใส่ ถ้าใครใส่ไม่ทันก็ stop คลิปก่อนเนาะ อืม เดี๋ยวผมก็ให้ดูอยู่ โอเค ต่อไปโค้ดรองสุดท้ายแล้ว ห้าร้อยเยน ห้าร้อยเยน เย็น เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ อืม <laughs> นี่นะครับ โอ้โค้ดนี้ยาวใช้ได้ โอเค ไม่แน่ผมจะทิ้ง โค้ดไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ อืม ไม่ก็ก๊อปจากใต้คลิปก็ได้นะ โค้ดต่อไปโค้ดสุดท้าย ก๊อป บ้างนี่นะครับ ใส่เลยเนาะ ใส่เลย โค้ดสุดท้ายโค้ดที่สิบหกใช่ไหมใช่แล้ว ใช่ หามาทั้งหมดแล้วแหละ ผมว่าโค้ดที่ใช้ได้น่าจะมีเท่านี้แล้วแหละ เกมเนี้ย เพราะผมหา นานมากอ่ะ อืม <laughs> โอเค โอเค ใช้ไปหมดแล้ว เกมนี้ผมก็ ฟาร์มฟาร์มนะ ผมยังไม่รู้วิธีเล่นเลย ว่าจะไปหาดู YouTube รู้วิธีเล่นนะ ที่รู้ก็คือต้องรับ quest จากตะลุงใช่ไหม แล้วก็มาทำ ต้องมาดูที่ quest นี่อะไรเนี่ย อันนี้ปะ เออ ใช่แล้ว อันนี้เอาไหมนะ ผมไม่รู้ <laughs> ผมไปสุ่มเล่นๆมา สุ่มจากข้างบนเนี่ย เนี่ยใช้ให้ตั้งห้าพัน เปลืองเกิน ได้เอามาจน หกจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดูดีอยู่นะทุกคน เออ ใครเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย อืม มาดีกว่า แล้วก็เพิ่งอัปเดตมาใหม่ใช่ไหมเกม Anime Fighting เนี่ย อัปเดตไอ้ Demon Slayer มานะครับ ดาบพิฆาตอสูรเนาะ มันมีจุดให้ซื้อนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ เพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไป เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าอยู่ไหน ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ อืม <laughs> อยู่ไหนนะ เออ นั่นไง ไปดีกว่า เดินไป เดินไปชิวๆครับ อัพค่า speed ตรงนี้นะครับ สำหรับคนที่คิดว่า เอ้ย ทำไมมันวิ่งไม่ไว แบบเราสัตว์ได้ค่า speed บวกมา ทำไมเราวิ่งไม่ไว มันต้องอัพตรงนี้นะครับ เนาะ เฮ้ย ตอนนี้ ผมไม่เคยเล่นนะครับเกมนี้ ว่าจะลองมาเล่นอยู่ ไป มันแดดได้ไหมในเกมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่บอกฟุต <laughs> ได้ก็ดี ให้คนนั้นบินได้อะ โอ้โห ไวเกินในหนุ่ม ครับ ไปเลย เดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูแล้วกันเนาะ ว่ามันจะได้อะไร ขึ้นบ้องไหนเนี่ย ตอนนี้ขึ้นได้อยู่มั้ง อ่า โอเคครับ นี่ครับ นี่ มันจะมีสามอันเนาะ มันจะมีชุดที่มันเป็นน้ำเนี่ย อันเนี้ยชุดที่เขาใส่อยู่หกสิบหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ทันเดอร์ชุดสายฟ้า เอาท้ายเป็นไฟหรือเปล่า น่าจะใช่เนาะ เดี๋ยวลองสุ่มกัน สุ่มดีไหม เอ้ย สุ่มเลยแล้วกันเพื่อคนดู หนึ่งพันเอง ใช้ไปเลย โอ้โห เรียกว่า เรียกว่าดวงดีสัสๆ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ <laughs> ดวงดีเกิน ไหนเราใส่ให้ดูนะครับ ใส่ตรงไหนอะ ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ฮาคิ เอ้า ใส่ตรงไหนอะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ อ๋อ นี่ไง กดเลขศูนย์ เย็ดเค ให้ <laughs> มันชุดเล็กเงี้ย <laughs> ใช้ใช้ skill ไม่ได้นะครับ เฮ้ยถือว่าเท่ดีนะ ให้มันชุดเล็กดูไม่สมประกอบเลย <laughs> ถ้าน้ำก็เฟี้ยวอยู่ โอเคเนาะทุกคน ถือว่าใช้ได้ อันนี้คืออะไรสนามประลองไอ้ในนี่ป้าในการ์ตูนดราก้อนบอล เกมนี้มันรวมทุกอนิเมะเลยเหรอ อืม น่าจะใช่นะ มันก็ยังบอกอยู่ว่า Anime Fighting Simulator น่าจะรวมทุกอนิเมะแหละ แล้วนี่ผมเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ย เหลืออยู่ เก้าพัน ก็ถ้าใครอยากแนะนำวิธีเล่นก็บอกใต้คอมเมนต์นะครับ ผมไม่รู้วิธีเล่นเนาะเกมเนี้ย รู้แค่ว่ามีโค้ดก็เลยมาแจกทุกคนเนาะ เอาไปใส่กันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ใหม่เนาะ นั่งจะตกไหมเนี่ย ทรงตกที่ไหน <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ขอ ยี่สิบ ไลค์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย